ครับสวัสดีครับวันนี้โอสงวนศักดิ์มีฮีโน่ เมกามาแนะนำ ผมอันนี้คือรถลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทราคือออกพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้ เดี๋ยวนี้มากับน้านง มาทดลองขับครับเช็คระบบหน่อย เดี๋ยว ลูกค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ครับอันนี้ด้านหลังจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่าให้ดูรอบๆ อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าใหม่อีกรอบละกันเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี อ่าเดี๋ยวน้านงไป ขึ้นลองขับหน่อย เจ โอ เจ็ด ซี เป็นห้าสูบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงเป็นเครื่องธรรมดานะครับ อ่านี่ ติดฟิล์มพร้อมใช้งานนะครับสีน้ำเงิน ของแต่งพอประมาณ อ่าครับ อ่าป่ะเดี๋ยวไปทดลองอ่ะน้านงขับให้นั่งหน่อย เดี๋ยวไปลองนั่งกันดูครับ อันนี้มาลอง เทสนะครับขับเรื่องปกติ นี่ภายใน อ่าป่ะ ไม่เคยขับแต่อีซูนะฮีโน่จะหลงเกียร์ป่ะ ไปนิ่มๆไปเลย ย้อนแสงนิดนึง
โอ้เกียร์นิ่มมากครับ
นิ่มๆนะ เอาแบบไม่เวอร์วังนะนะนงนะไม่ต้องยอกัน
ไม่มีครับรุ่นนี้แล้วเข้าเกียร์ไม่มีปึ๊กปัก
เข้าเกียร์นิ่มครับ
ถ้ามีโปร
นี่ครับอันนี้น้านงขับมาน่าจะประมาณยี่สิบสามปีสามสิบปีนะผมว่า
นี่ครับ สามสิบแล้ว
สามสิบแล้วเนาะขับหกล้ออยู่กับรถบรรทุกอย่างเดียวเลยชีวิตนี้
รุ่นนี้ไม่มีเกียร์ดังกราก ดูครับ
ครับ ร้อยเก้าห้าแรงห้าสูบนะครับ อันนี้ลูกค้า ฉะเชิงเทรา เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถแล้วนะครับ วันนี้เลยจังหวะน้านงเข้ามาเที่ยวอู่พอดีเลยให้น้านงมาทดลองเองเลยครับ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับ
เบาครับ
คลัตช์นิ่มเบา
ใส่รองเท้าขับไม่มีปัญหา
<laughs> นั่งตักขับยังได้ครับรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้านงหลุดโค้งนี่น้านงจอดชิดซ้ายหน่อยเดี๋ยวถ่ายข้างนอกเขาดู
เดี๋ยวยกดัมให้ดูครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเลยป้ายนี้ไปหน่อยแต่เดี๋ยวนงจอดชิดซ้ายหน่อย ใช่ โอเค เดี๋ยวลงไปดูรอบๆอีกสักนิดนึง อ่าโอเคสเปคก็คือกระบะกว้างสองเมตรอ่าสองเมตรเท่าไหร่นะสองเมตรยี่สิบความกว้างนะความยาวสามเมตรห้าสิบคือมาตรฐานนะครับ ใช่ อ่า อ่านงยกน้ำหน่อยได้ไหมตรงมิกนุ่นนะอ่า ครับไม่ต้องมีดังครับดัมนี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องน้ำหนักถ้ามีปัญหาวิ่งกลับเข้ามาที่อู่ได้เลยผมแก้ให้ฟรีนะครับ ยกยกเองก็เอาให้สุดเลย นี่ครับอ่าดูภายใน เป็นห้าสูบนะครับเครื่องธรรมดา ใช้ดีครับรุ่นนี้ คล่อง นี่ครับโอ้โหนี่มีย้อนแสงนิดนึง นี่นะครับก็คือลูกค้าสนใจก็ลองเข้ามาดูในเพจหรือจะมาแวะเที่ยวที่อู่ได้นะครับอู่สงวนศักดิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ดนะครับ ครับสำหรับลูกค้าสนใจก็ลองทักติดต่อที่เพจหรือโทรมาที่อู่ได้นะครับ ครับอันนี้ฝากไว้ก่อนกันแค่นี้ครับเดี๋ยวคันใหม่เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผมสวัสดีครับ